รวมหนัง live action ของดิสนีย์ที่ห้ามพลาดจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ 1 ครับ The Jungle Book เมาคีลูกหมาป่า เป็นเรื่องราวของเมาคี เด็กน้อยที่ได้รับการเลี้ยงดูจากฝูงหมาป่าครับเขานะครับต้องหนีหัวซุกหัวซุน เมื่อเสือโคร่งนะครับนามว่าแชร์คานขู่ว่าจะกำจัดเขาทำให้เสือดำบากีลา และหมีบาลู ต้องช่วยเมาคีให้พ้นจากกรงเล็บของเสือร้ายตัวนี้ให้ได้ เรื่องนี้นะครับเป็น live action ที่ดูสมจริงมากๆครับภาพสวยแบบสุดๆเลยครับ CGI พวกสัตว์และสถานที่ต่างๆนะครับดูเนียนตามาก เนื้อเรื่องก็สนุกน่าติดตาม เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยครับ เรื่องที่ 2 ครับซินเดอเรลล่าเป็นเรื่องราวของเอลล่าที่เขานะครับสูญเสียพ่อแม่ไปนะครับโดยไม่ทันคาดคิด และต้องใช้ชีวิตเป็นเบี้ยล่างของแม่เลี้ยง และพวกพี่สาวขี้ฉา แต่แล้วนะครับเอลล่าก็ได้พบกับหญิงขอทานผู้ใจดีครับที่ได้ก้าวเข้ามาและเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลเรื่องนี้นะครับดูสนุกคงเสน่ห์เวอร์ชันแอนิเมชันในยุคปี 1950 มีความคลาสสิกสุดๆเลยครับถ้าดูเวอร์ชันแอนิเมชันแล้วต้องดูเวอร์ชัน live action นี้ด้วยนะครับเรื่องที่ 3 ครับอาลาดิน เป็นเรื่องราวของอาลาดิน หนุ่มจรจัดผู้ตกหลุมรักเจ้าหญิงจัสมินครับแต่เขานะครับไม่อาจแต่งงานกับเธอได้ เพราะเธอนะครับต้องอภิเษกสมรสกับเจ้าชาย และเขานะครับก็ได้พบกับตะเกียงวิเศษที่จะเปลี่ยนให้เขานะครับกลายเป็นเจ้าชายครับแต่เขานะครับก็ต้องกำจัดวายร้ายอย่างจาฟาให้ได้ก่อน เรื่องนี้นะครับเป็น live action ที่ดีมากๆครับเหมือนถอดมาจากเวอร์ชันแอนิเมชันแทบทั้งหมดเลยครับทั้งงานภาพเสียงเพลง และดนตรีประกอบดูแล้วนะครับนึกถึงวัยเด็กที่โตมากับเรื่องนี้เลยครับ เรื่องที่ 4 ครับ Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรเป็นเรื่องราวของหญิงสาวนะครับที่ชื่อว่าเบล สาวสวยผู้กล้าหาญเขานะครับยอมเสียสละแทนพ่อของเธอที่ถูกอสูรนะครับจับตัวไปขังในปราสาททำให้เบลนะครับต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับอสูรหน้าตาสุดอัปลักษณ์และนั่นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เบลนะครับรู้จักกับเจ้าชายอสูรและก็ได้เรียนรู้นะครับว่าเขานะครับมีด้านที่อ่อนไหวซ่อนอยู่ และก็ไม่ได้มีจิตใจโหดร้ายอย่างที่ชาวบ้านนะครับเล่าขานกัน เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ดูสนุกภาพสวยเพลงสุดไพเราะแถมนะครับยังให้แง่คิดที่ดีอีกด้วยครับ เรื่องที่ 5 ครับมูฟาซ่า The Lion King การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่นะครับภาคนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของมูฟาซ่าราชาเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ โดยจะเป็นเรื่องราวภาคต้นครับก่อนภาค The Lion King ในปี 2019 โดยจะนำเสนอเรื่องราวในอดีตของมูฟาซ่าครับที่เป็นลูกสิงโตกำพร้าหลงทางและโดดเดี่ยว จนกระทั่งนะครับเขาได้พบกับสิงโตนามว่าทาก้าครับผู้สืบทอดเลือดเนื้อเชื้อไขแห่งราชวงศ์การพบกันของทั้งคู่นะครับนำไปสู่การผจญภัยที่ไม่เหมือนใครไปจนถึงบททดสอบสายสัมพันธ์ระหว่างกัน อย่าพลาดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้รับประกันความสนุกยิ่งใหญ่ ตื่นเต้นอลังการอย่างแน่นอนครับ หนังนะครับเข้าฉายแล้วนะครับ วันนี้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมี live action ของดิสนีย์เรื่องไหนที่จะแนะนำอีก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง